สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มยำนะคะ เราจะทำต้มยำขาหมูแบบแซ่บๆนะคะเนี่ยค่ะ ส่วนผสมก็นี่เลยค่ะ ขาหมูนะคะเนี่ยค่ะปึ๊บ อันนี้เราก็ต้มจนเปื่อยแล้วนะคะเนี่ยอันนี้ค่ะตุ๋นไว้เมื่อคืนนี้นะคะเนี่ยวันนี้ก็เปื่อยนุ่มพอดีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปรุงเป็นน้ำต้มยำกันนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็อ่ะอันนี้มันก็กำลังจะเดือดเนาะเนี่ยค่ะ ขาหมูเปื่อยมากเลยค่ะ นุ่มดึงดึงดึงเลยค่ะเนี่ย เมนูอ้วนๆเนาะสำหรับคนที่ไม่กลัวอ้วนนะคะ เห็นไหมคะขาหมูเปื่อยมาก เดี๋ยวเราจะปรุงน้ำต้มยำกันนะคะ นี่นี่ทีนี้น้ำก็เริ่มเดือดปุดๆแล้วนะคะ เราก็ใส่พวก เครื่องต้มยำไปเลยนะคะ อันนี้เป็นข่านะคะ ข่าแก่บุพอแตกๆนะคะ หรือว่าหั่นบางๆทุบนิดนึงนะคะ รากผักชี แล้วก็ใส่ซุปก้อนไปนะคะ สักก้อนหนึ่งเนี่ยค่ะอันนี้เราต้มกับเกลือนะคะ เหมือนกล้องเราสั่นๆตลอดเวลา โอเค ตามด้วย หอมแดงนะคะ เนี่ยค่ะ หอมแดงใส่ลงไปเลย กระเทียม แล้วก็ตะไคร้นะคะ ที่เราบุไว้นะคะ ทุบให้มันแตกๆนิดนึงนะคะ กลิ่นเขาจะได้หอมๆ ตามด้วยพริกแห้งค่ะ อันนี้ความเผ็ดก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามสบายเลย โอเค เดี๋ยวก็ต้มให้น้ำต้มยำของเราเนี่ยเข้าที่นิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยมาปรุงรสชาติใส่มะนาวใส่ อะไรใบมะกรูด แล้วก็พวกเครื่องหอม พวกผักชี ผักชีฝรั่งอะไรเงี้ยอีกทีนึงนะคะ หรือว่าใครไม่มีใช้เป็นผักชีไทย ผักชีลาวก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย เพราะว่าแต่ละผักชีมันก็จะให้รสชาติที่แตกต่าง แล้วก็ไม่เหมือนกันเนาะ ไม่ซ้ำกันเลย ก็แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ต้มยำมันก็มีหลายแบบหลายประเภทค่ะ แล้วแต่คนชอบทานเนาะ อันนี้ไม่ไม่ห้ามค่ะ ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบทำแล้วก็อยากกิน ทำไปเลย นี่ โอเค เดี๋ยวเรารอเดือดให้นะคะ ให้เครื่องต้มยำเขาเดือดให้แบบให้มันซึมลงไปในน้ำให้ซึมแบบเนื้อหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงกันอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ขาหมูของเรานะคะ เดือดได้ที่นะคะ ก็ปรุงรสนะคะ ชิมรสชาติให้ได้รสตามชอบเลยนะคะ เมื่อกี้เราก็ชิมไปแล้วนิดนึงนะคะ เราก็จะเติมน้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ นี่ แค่นี้ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดนะคะ ขยำขยำนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะปึ๊บใส่ลงไป ขยำเพื่อให้เขามีกลิ่นหอมระเหยของน้ำมันไอ้ของใบมะกรูดนี่ออกมานะคะ น้ำมันหอมระเหยของใบมะกรูดนี่ เห็นไหมคะ สีสวยเหมือนต้มยำแซ่บๆหรือยังคะ ใครชอบเผ็ดก็เติมได้เองนะคะ เนี่ยค่ะ ตามชอบเลย หรือว่าจะเติมพริกป่นตบท้ายก็ได้นะคะ ขอชิมก่อนนะคะว่าเป็นยังไงแซ่บไหม อืม โอเค จากนั้นเราก็ปิดไฟ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมมะนาวแล้วก็ผักลงไปนะคะ นี่ ไฟก็ปิดเรียบร้อย ปิดก่อน นี่ แล้วก็คนๆ ขอชิมรสชาติอีกรอบนึงนะคะว่าแซ่บไหม อืม สำหรับขาดเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ผักชีมะนาว อันดับแรกบีบมะนาวลงไปก่อนดีกว่าค่ะ มะนาวใช้เป็นมะนาวสดนะคะ ถึงจะหอม บีบไปเลย ความเปรี้ยวก็ตามชอบนะคะ มะนาวเราเตรียมไว้สองลูกนะคะ เอาเม็ดออกก่อนนะคะ มันจะได้แบบบีบง่ายๆ ได้บีบลงไปเลย อืม เนี่ยค่ะ บีบแบบนี้เลยค่ะ มันจะได้มีกลิ่นของเปลือกมะนาวด้วยเนาะนิดนึง มันจะได้หอมๆ แล้วก็มีความเค็มของมือเราเล็กน้อยนะคะ ปึ๊บ ขออีกนิดนึง อีกลูก อีกชิ้นนึง อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็คนค่ะ แล้วก็ชิมดูค่ะว่าความเปรี้ยวได้แล้วหรือยัง จากนั้นอันนี้เราปิดไฟก่อนนะ ค่อยใส่มะนาวค่ะ ถ้าไม่งั้น อ่า มะนาวมันจะขมนะคะ ถ้าตอนที่เปิดไฟอยู่เราต้องปิดไฟก่อนเนาะ อืม โอเค หอมมะนาวละ ทีนี้ตบท้ายด้วย ผักนะคะ ผักที่ใช้เป็นผักโรยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นผักชีนะคะ มีใบหอม มีผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีใบขึ้นช่ายเล็กน้อย คือมีอย่างอย่างนิดอย่างละหน่อย แล้วก็ใส่ไปหมดเลยนะคะ นี่โรย ปรึ๊บ โรยหมดเลย ต้มยำอย่าห่วงเครื่องนะคะ ต้องใส่เครื่องเยอะๆ พวกเครื่องต้มยำ พวกผักอะไรเงี้ยค่ะ มันถึงจะแซ่บถึงจะนัว ชิมรสชาติตบท้าย อืม โอเค เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มยำขาหมูนะคะ แบบแซ่บๆในแบบของครัวพิพิไลเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ตอนเสิร์ฟใส่จานนะคะ เราก็จะโรยด้วยพริกป่นเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความแซ่บนะคะ พริกป่นใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ของเราต้องแบบแซ่บๆเนาะ นี่ คนๆนิดนึง ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลย อีกนิดนึง เป็นไงคะ ดูสีสันเป็นจะแซ่บไหมคะ นี่ นี่ค่ะ ใส่พริกลงไปแล้วก็ชิมเพื่อชิมดูว่าแซ่บหรือเปล่าหลังจากที่ใส่พริกแล้วนะ ชิมตลอดเลยเนาะคนเนี้ย อืม อ๋อ แซ่บมาก แซ่บอีหลี โอเคค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็ลองทำทานดูค่ะ เป็นต้มยำขาหมูแบบง่ายๆนะคะ ก็เน้นต้ม เน้นขาหมูให้เปื่อยก่อนนะคะ ให้เปื่อยนุ่มเลยค่ะ มันถึงจะอร่อยเห็นไหมคะเนี่ย คือตักปุ๊บแล้วหนังเขาหลุดเลยนะคะเนี่ย หืม เขาเรียกว่าตัวอ้วนชัดๆเลยนะคะเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยแม่ครัวก็อ้วนอยู่แล้วเนาะ ยังชอบกินขาหมูอีกค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หนังเขาจะแบบเปื่อยแล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ อันนี้เราตุ๋นขาหมูประมาณ เกือบสามชั่วโมงได้นะคะ ก็คือตุ๋นจนตุ๋นทิ้งไว้เลยค่ะ ให้เขาเปื่อยนุ่มเลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะมีเอ็นมีอะไรอย่างงี้ออกมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ทานร้อนๆนะคะ กับข้าวสวยนะคะ หรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ แซ่บอีหลีเลยค่ะ ไปลองทำทานดูค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ชิมก่อน